วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวเรื่องการสัมมนาวิชาการนะครับประจำปี ห้าเจ็ด โดยหัวข้อเรื่องของปีนี้เนี่ยชื่อว่ามิติใหม่ของภาคการเงินเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับสถานที่จัดก็ที่เดิมนะครับ Centara Grand หวังว่าคงยังไม่เบื่อกันนะฮะจัดวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ตุลานะครับก็คือวันพฤหัสกับวันศุกร์ คือคิดว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ภาคการเงินเนี่ยก็เป็นภาคที่ทำหน้าที่จัดสรรทรัพยากร ระหว่างผู้ออมกับผู้ลงทุนนะครับมีการสร้างโอกาสทางธุรกิจ ไปสู่การลงทุนแล้วก็ ทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตนะครับ จากรูปนี้เนี่ยนะครับเราเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง ทางด้านของแกนตั้งนะครับคือขนาดของภาคการเงินนะครับแกนนอนก็จะเป็นรายได้ต่อหัวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าประเทศที่มี ขนาดภาคการเงิน ใหญ่ก็จะมีรายได้ต่อหัวสูงนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูนะครับประเทศไทยเนี่ย ก็ยังมีประเทศอื่นๆนะครับที่เทียบกับประเทศไทยที่มีรายได้ต่อหัวสูงกว่าไทยนะครับขณะที่ขนาดของภาคการเงินก็ใกล้เคียงกัน อย่างนี้ก็แสดงว่ามันต้องมีอย่างอื่นนะครับเกี่ยวกับภาคการเงินนอกจากขนาดที่มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับซึ่งเรา ก็คงต้องดูนะครับใน สัมมนาครั้งนี้ว่ามันมีอะไรอย่างอื่นอีกนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับของภาคการเงินที่จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจได้ ทีนี้ ในภาคการเงิน ครับในภาคการเงินเนี่ยเราต้องดูทั้งสองด้านนะครับก็คือ ดูทั้ง ประสิทธิภาพและเสถียรภาพควบคู่กันนะครับจะเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะไม่ดีนะครับเพราะว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยมันถือว่าเป็นเสาหลักที่จะประคับประคองให้ภาคการเงินทำหน้าที่ ได้นะครับทั้งมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำนะครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดสรร บริการทางการเงินหรือเงินทุนไปสู่ผู้ที่เหมาะสมนะครับในลักษณะที่เท่าเทียมกัน ส่วนทางด้านของเสถียรภาพนะครับก็จะเป็นเรื่องว่าการจัดสรรเงินทุนเนี่ยมันเกินพอดีหรือไม่นะครับรวมทั้งอาจจะมีปัจจัยอื่นที่มากระทบความมั่นคงของภาค การเงินอีกนะครับ ดังนั้น ถ้าเรารักษาทั้งสองด้านได้นะครับทั้งประสิทธิภาพแล้วก็เสถียรภาพเนี่ยมันก็จะช่วยสนับสนุนการเจริญเติบโตเศรษฐกิจได้ในระยะยาว เดี๋ยวต่อ ครับ ทีนี้ลองมาดู ในเรื่องของตัวอย่างของประสิทธิภาพก่อนนะครับที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นเรื่อง ข้อจำกัดในการเข้าถึง เงินทุนนะครับว่า ในขณะนี้เนี่ยอย่าง เอส เอ็ม อี นะครับทั้งประเทศก็จะมีอยู่ สองจุดเจ็ด ล้านรายนะครับแต่ว่ามีเพียงร้อยละสี่สิบนะครับที่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินจากธนาคาร พาณิชย์ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าประสิทธิภาพของภาคการเงินของไทยเนี่ยยัง จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุง หรือไม่นะครับ ต่อเลยครับ ทีนี้ถ้ามาดูทางด้านเสถียรภาพบ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่องของความพอดีนะครับอะไรที่มันน้อยไปมากไปก็ไม่ดีนะครับการขยายตัวทางการเงินก็ควรจะมีความ พอดีนะครับในแง่ของเสถียรภาพเนี่ย ปัจจุบันมีการพูดกันถึงว่าการขยายตัวของสินเชื่อนะครับอาจจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้นะครับว่า มันมีสัญญาณความเสี่ยงหรือเปล่ามีการสะสมความเสี่ยงว่ามีการขยายตัวของสินเชื่อเกินกว่า ความการขยายตัวของเศรษฐกิจหรือไม่นะครับแล้วก็การขยายตัวเนี่ยมันจะมีประเด็นความเสี่ยงหรือไม่นะครับอันนี้คือรูปทางซ้ายมือนะครับก็คือเรื่องของการขยายตัวของสินเชื่อ ในประเทศเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ส่วนทางขวามือก็คงคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นเรื่องเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่าในช่วงหลังก็เริ่มชะลอตัวลงอันนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นความกังวล มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วนอกจากหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี แล้วมันต้องดูตัวอื่นประกอบหรือไม่นะครับเช่นภาระหนี้นะครับในแต่ละ income group นะครับหรือว่าในเรื่องของสินทรัพย์นะครับที่มากับหนี้อันนี้คงต้องมีการดูเช่นกันนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นการ แสดงให้เห็นว่า ถ้าเรา รักษาสมดุลระหว่างประสิทธิภาพกับเสถียรภาพไม่ดีมันก็จะก่อให้เกิดวิกฤตทางการเงินนะครับจากตัวอย่างของสี่ประเทศนะครับอินโดนีเซียไทยฟินแลนด์และบราซิลนะจะเห็นได้ว่า ก่อนเอ่อเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินเนี่ยทั้งสี่ประเทศเนี่ยมี การขยายตัวเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าพอหลังจากเกิดวิกฤตเนี่ยเศรษฐกิจก็หดตัวนะครับแล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะ ฟื้นตัวหรือ recover ไปสู่แนวโน้มที่เคยเกิดขึ้นในอดีตได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้อง ควรระมัดระวังนะครับไม่ให้เกิดวิกฤตขึ้นดังนั้นในจุดนี้เนี่ยก็ เป็นข้อเตือนใจนะครับว่าต้องมีความพยายามไม่ให้เกิดวิกฤตเพราะเกิดวิกฤตเนี่ยแก้ยากนะใช้เวลานานแล้วก็อาจจะไม่สามารถกลับไปสู่ศักยภาพทางเศรษฐกิจได้เหมือนในอดีต ทีนี้ถ้ามาในเรื่องของ Paper นะครับที่จะมี ใน สัมมนาวิชาการครั้งนี้เนี่ยก็จะมีดูทั้งทางด้านประสิทธิภาพแล้วก็ทางด้านของเสถียรภาพนะครับโดยทางด้านประสิทธิภาพเนี่ยก็จะไปดูว่าภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจไทยเนี่ยมีข้อจำกัดการเข้าถึงบริการทางการเงินและแหล่งเงินทุนหรือไม่อย่างไรนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับภาคธุรกิจก็จะดูว่าบทบาทของภาครัฐในการค้ำประกันสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับที่ทำมาควรจะปรับปรุงอะไรหรือไม่นะครับ แล้วก็จะมีการมอง ไปถึง ความเกี่ยวข้องระหว่างภาคการเงินกับความเหลื่อมล้ำในระบบเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของประสิทธิภาพส่วนในด้านเสถียรภาพนะครับก็จะดูว่าการแข่งขัน ของสถาบันการเงินที่แข่งกันปล่อยสินเชื่อในปัจจุบันนะครับมัน เกิดความเสี่ยงในระบบสะสมนะครับมากน้อยเพียงใดหนี้ครัวเรือนที่ถือว่าอยู่ในระดับสูงเนี่ยมีนัยยะต่อเศรษฐกิจยังไงนะครับน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนการปรับตัวนะครับมันเป็นทิศทางที่ เราพอใจหรือไม่นะครับ นอกจากนี้ เราก็ต้องมาดูความมั่นคงทางด้านการคลังด้วยนะครับว่าจะมี นัยยะหรือมีความสัมพันธ์ต่อภาคการเงินอย่างไรนะครับเช่นในยุโรป เท่าที่เราทราบเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของวิกฤตทางด้านการคลังนะครับเป็นหลัก ครับ ในครั้งนี้เนี่ยจะอาจจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาใน เรื่องของก็จะมีปาฐกถาพิเศษนะครับโดย professor Robert Townsend นะครับซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์จาก เอ็ม ไอ ที นะครับก็จะมาปาฐกถาเรื่อง Design of Financial System นะครับ โดย ทางศาสตราจารย์ทาวเซนเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับระบบการเงินไทยมาเป็นเวลายาวนานนะครับแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ ภาคการเงินของครัวครัวเรือนไทยมากมายนะครับท่าน ติดตามประเทศไทยเนี่ยมาหลายสิบเป็นสิบปีนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับภาคครัวเรือนของไทยนะครับพฤติกรรมการบริโภคของภาคครัวเรือนแล้วก็การกระจายรายได้จากนั้นในช่วงท้ายนะครับก็เหมือนทุกปีจะมีการเสวนานะครับในหัวข้อภาคการเงินกับการเติบโตอย่างยั่งยืนของภาคเศรษฐกิจนะครับโดยผู้ที่จะมาทำการเสวนาในครั้งนี้นะครับก็จะมีทางคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณบรรทูลล่ำซำนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยและดรสมเกียรติตั้งกิจวณิชนะครับประธาน ที ดี ไอ ครับอันนี้ก็จบการแถลงข่าวเรื่อง สัมมนาวิชาการ